กราบสวัสดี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 คุณผู้ชมทุกทุกท่านกันตัวดังครับวันนี้อยู่กับช่อง Changgrean channel วันนี้เราจะมาหาสมบัติที่หายากมากๆวันนี้เราจะมาหาสมบัติที่หายากมากๆนะครับอันนี้ชื่อว่า ชื่อว่า One Slice นะครับถ้าใครที่ครอบครองอันนั้นก็จะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญไอราชาแห่งการใช้ดาบไม้นะครับดี Wood Sword นี่เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นไอ้ One Slice ที่เราพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในป้อมปราการ ป้อมปราการแห่งหนึ่ง ที่เขาบอกว่ามี เอส ซี พี อยู่ด้วย ป้อมปราการนั้นบอกเลยว่าปกป้องแน่นหนามาก ไม่รู้ว่าจ้างบริการกี่บาทมีเงินเยอะแค่ไหนดูมีไม่รู้กี่ร้อยคนนะครับ แต่ตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ได้ยินเสียงเราเพราะว่าเราได้ข่าวว่าบริการแถวนี้มันหูอื้อนะครับ นะนั้นแล้วก็เข้าประตูกันเลยนะ แต่การที่เราจะเข้าประตูได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วเราหาประตูแทบไม่เจอเลย นะเอ้ยแกมาทำอะไรได้เนี่ยนะอ๋อสวัสดีครับวันนี้เราจะมาหาเพื่อนกันนะครับอ๋อหาเพื่อนเหรอที่ป้อมปราการแห่งนี้นะมันมีเพื่อนแกอยู่ที่ป้อมปราการแห่งนี้ด้วยเหรออ๋อมีครับเขาเป็นทหารอ่ะอ๋ออ๋อโอเคได้เลยเคยเข้าไปเลยนะไปกับคนบ้าครับ นะ
เอ๊ะเสียงอะไร
เอ้ยแกจะไปไหนน่ะฉันไม่ให้แกเข้าหรอกนะอ๋อเดี๋ยวมาหาเพื่อนที่นี่นะครับเพื่อนผมเป็นทหารโอ้ใครเข้าได้เลยเน่เอาเอ๊ะ
มานานา
เออคุณทหารจะบังปุ่มสิมันจะไปหาเพื่อนได้ไงเออโอเคเข้ามาได้แล้วจากนั้นเราก็ต้องรู้ว่าสไลด์อยู่ที่ไหน
แกเป็นใครนะ
อ๋อผมจะมาหาเพื่อนที่ไหนป้าประกาศดีอ่ะอัพ
เออเพื่อนชื่ออะไรฮะ
ชื่อสมศักดิ์ครับ
ในนี้ไม่มีคนชื่อสมศักดิ์โถจะมาเอา
อื
One Slice ก็บอกมากันดีๆจะได้สู้กันเลย
ม อิวโซโคกกระดูอะไร ของ
Potion of Swiftness
หนูนี่
เย้ แกยิงไม่โดนหรอก
เฮ้ย หนูเนี่ยฉันมี
อย่างแก
เจอดาบวุธของฉันหน่อยเป็นไง
ลูกกระจอกนะอย่างแกก็แกเป็นแค่ลูกกระจอกเอง
แกก็เหมือนกัน
ตีไม่โดน
ก็แกมีโล่แกขี้โกง
บ้าเหรอ
ไม่บ้าหรอกจะเป็นคนดี
นี่อันนี้ฉันยังไม่ได้เริ่มสู้เลยนะ
ไม่ได้ลองสู้บ้านแกสิมาตีฉันก่อนเนี่ย
ก็แกนั่นแหละแกน่ะ แกมาบุกจะมาเอา One Slice ฉันได้ยังไงน้อยแน่ อืมแกตีฉันไม่ได้หรอก
มันมีแอปเปิลอะไรไม่รู้นะ
ทหารเตรียมตัว
ฮะ
เตรียมตัวบุก
ว้าย
กันเล ยเตรียมตัวสู้รบนี่นะแกมึงอ่อนมากนะ
แล้ววันสไลด์มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ ย
แกจะไปไหนอ่ะบอกมาดีๆนะ
ช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนช่วยด้วยไฟไหม้บ้านนะ
หน่อยนี่ ฉันมี swiftness อยู่ฉันมียาที่ทำให้วิ่งเร็วอืมฉันวิ่งตามแกทันแน่อีเฮลิคอปเตอร์ทุกลำยิงใส่คนที่ใส่เสื้อม่วงๆยกยกเว้นฉันคนที่ชื่อคนที่หน้าตาคล้ายๆบล็อกโคล่า
เออ เออ เออ
เฮลิคอปเตอร์
แล้วมารู้จักฉันได้ไงวะเนี่ย
ก็แก ก็แกมันเป็นตระกูลของคนที่จะพยายามแย่งดาบไม้ไงล่ะ <laughs> แต่แกกากกว่าพ่อแกมากฉันขึ้นเฮลิคอปเตอร์เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็น
แกไม่มีวันหรอก
ฉันตาถั่วฉันมองไม่เห็นหรอก
ที่ฉันตะ ฉันตามแกอยู่เนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นบอกแล้วไง
อืมเตรียมยิง
กินเนื้อกินเนื้อ เนื้อมันอร่อย
อื
อ่า
มทหารนี่มันหูอื้อจริงๆเลยเฮลิคอปเตอร์นี่มันหูอื้อสงสัยแล้วต้องใช้นิวเคลียร์ซะแล้วอะ
วันสไลด์อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้มันอาจจะอยากฆ่าเราเพื่อชื่อเสียงเงินทองแน่นอนฉะนั้นเราก็ต้องหนี
จะบ้าเหรอแก
ขุดดิน
น่ะ One Slice มันอยู่ที่นี่แล้ว
โอ้นี่นี่ พันชัดชาติ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนฮะ
มุดดินไงฉันไม่ตุน
ไม่ให้ออกได้หรอกโทษฐานที่แกบุกที่นี่
มันมี pickaxe
มา
โง่
แกจะไปไหนฮะ
ออกดิ ใครจะอยู่ต่อกับไอ้ตัวประหลาดนี่เลย
เฮ้ย เอ้ยออกไปเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาอีก
กลับมาแน่นอน อย่าหวังว่าฉันจะไม่กลับมา
กลับมาทำ กลับมาทำไมแกบอกว่ามันไม่มี One Slice ไม่ใช่เหรอแกไม่เชื่อฉันไม่ใช่เหรอ
ก็แกบอกแล้วเหรอว่าแกมีวันสไลด์ฉันก็กลับมาดิ
อืมไม่น่าบอกมันเลยแต่บอกก็ดีแล้ว
โอ้ยแน่
อืมไปเลยนะไปเลยนะอี
อุ้ย
อ่านเฝ้าระวังมันไว้
อันนั้นก็เอาลูกเริ่มมาลูก
แต่ว่าแต่เราจะสู้
ลูกเหมาะแฮงรถรับกาบกดนมแหเอากดนมกาบแหรถละลาบปองแล้วก็สนใจ
แต่ว่าแต่เราจะสู้กับมันยังไงดีอะล่ะ ยังไงเราก็ไม่มีอะไรที่จะไปต่อกรกับมันได้ มันมีทั้งแอปเปิลสีทองในตำนาน กับโล่อันนั้นด้วย โล่มันสามารถบล็อกการโจมตีได้ อืม คอยดูเถอะ นะ สักวันหนึ่งฉันจะพาพรรคพวกของฉันน่ะ มาปราบป้อมปราการของแก แก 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 อี อืมว่าแต่เราจะหาพรรคพวกมาจากไหนดี
ไปผสมแล้วเนี่ย
อืม ต้องหาพรรคพวกที่มาจากบ้านเกิดเราและสินะ
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์แล้วนะ
เออ เนาะ นั่นแหละ คนนั้นอาจจะช่วยเราได้ในการต่อกันกับเจ้านิกิติ หรือว่านิไหนนำนะ เจ้าของป้อมปราการแห่งนี้ที่ชื่อว่า
ใช่กินแล้วนะละเดี๋ยวนี้นะปลาทูน่ะเขาละโต
ที่ชื่อว่า
นี่อย่างเนี้ยนะ
อะไรไม่รู้แหละฉันไม่รู้
กินอย่างนี้กินอย่างนี้
ลืมแล้ว
เตือสองเตือก็กินละ
ชื่อมันน่าจะยาวเกินจนลืมแล้ว
เตือสองเตือก็กินละ
อืม คอยดูเถอะจะจะกลับมาอีก เป็นครั้งที่สอง อี